กลับมาพบในช่วงที่สองของรายการครับท่านผู้ชมครับกับท่านประสงค์นุรักษ์อดีตสมาชิกวุฒิสภาและสรรหาและเป็นอดีตประธานคณะอนุกรรมาธิการศึกษาติดตามนโยบายด้านความมั่นคงวุฒิสภาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพี่สงฆ์เมื่อกี้ท่านประสงค์เดี๋ยวเมื่อกี้ที่เราคุยว่าแนวคิดการจัดตั้งศาลเพื่อพิจารณาคดีเรื่องทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงเนี่ยเพื่อให้ไวขึ้นรุนแรงขึ้นการทำงานพิจารณาคนคนที่โกงเนี่ยก็ได้แบบรวดเร็วยิ่งขึ้นมองยังไงครับแบบนี้
คือถ้าทำได้อย่างนั้นผมว่าน่าจะเป็นช่องทางที่ดีที่สุดนะคุณประทินฮะคุณสุทินฮะที่จะให้ประเทศไทยมีการปฏิรูปหรือมีการดำเนินการในการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันหรือที่เรียกกันเป็นภาษาไทยง่ายๆว่าการฉ้อราษฎร์บังหลวง
ครับ ครับ
วันนี้ท่านเปรมท่านได้แสดงความคิดนี้ออกมาที่วปอกำลังฮะใช่ใช่ไหมฮะ
ครับ ข่าวใช่ใช่ครับจำได้ครับ
ว่าท่านอยากจะเห็นให้มีศาลฉ้อราษฎร์บังหลวงเกิดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งท่านบวรศักดิ์สุวรรณโน
เห็นด้วย
อุวรณโนท่านเห็นด้วย
โอ้เห็นด้วย
นะท่านเห็นด้วยแนวทางอันนั้น
แนวทางนะฮะ
ที่จะทำมาในลักษณะหนึ่งลักษณะใด
ท่าน
ผมเองก็เห็นด้วยนะฮะ
ท่านบอกว่ารุนแรงรวดเร็วและได้ประสิทธิภาพ
ครับผมเองส่วนตัวก็เห็นด้วยที่จะมีศาลขึ้นมาเพื่อจะให้มีการตัดสินดำเนินคดีกับผู้ซึ่งถูกข้อหาหรือถูกกล่าวหาหรือมีข้อมูลที่ชัดเจนว่าได้ ก็ดำเนินการทุจริตคอร์รัปชันคอโกงฉ้อราษฎร์บังหลวงนี่ให้เสร็จสิ้นไปจากประเทศไทย
ครับ
ผมดำเนินงานเรื่องนี้มาตลอดผมมุ่งมั่นและตั้งใจในการที่จะให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาตลอดช่วงเวลาที่ผมดำเนินมาในอดีตนะฮะผมคิดว่าแนวความคิดนี้ถูกต้องเดินต่อไปครับทำให้สำเร็จแต่ปัญหามันมีอยู่นิดหนึ่งคุณสุทินฮะ
ครับ
มันอย่างนี้ว่าคำว่าฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือว่าการทุจริตคอร์รัปชันที่พูดถึงเนี่ยประชาชนก็เข้าใจกันไหมว่าอะไรคือการทุจริตคอร์รัปชันที่ต้องมาแก้ไขที่ต้องมาปรับปรุงที่ต้องมาขึ้นศาลให้เร็วขึ้นนี่ต้องตั้งศาลขึ้นมาเพื่อการนี้ประชาชนก็มีความเข้าใจในประเด็นคำว่าทุจริตคอร์รัปชันหรือฉ้อราษฎร์บังหลวงได้ถูกต้องแล้วหรือยังอะไรคือการกระทำที่เรียกว่าทุจริตคอร์รัปชันอะไรคือการกระทำที่เรียกว่าฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือการขี้โกงมันเป็นยังไงยกตัวอย่างสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ข้าราชการระดับสูงระดับผู้ใหญ่ของประเทศต้องมีอิทธิพลมีบารมีมากพอปลดเกษียณราชการแล้วออกมาเป็นประธานบริษัทโน่นบริษัทนี่เป็นที่ปรึกษาบริษัทโน่นบริษัทนี้ได้รับเงินเดือนตอบแทนเยอะแยะ การที่บุคคลเหล่านั้นเข้ามาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาเป็นประธานหรือเป็น เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทหรือของธุรกิจดังกล่าวเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อการทำงานของบริษัท
ครับ
บริษัทนั้นหรือหน่วยงานนั้นสามารถจะทำสิ่งที่ให้ ทางราชการเนี่ยเขามีความเกรงใจมีความหวาดกลัวมีความรู้สึกว่า อยากจะไม่อยากจะมีการกระทำที่ขัดแย้งกับท่านเพราะท่านเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้เคารพนับถือมาและเป็นประธานของบริษัทการกระทำเช่นนี้เหมาะสมไหมนะเพราะผมเองเนี่ยเป็นเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองขึ้นมาและผมหมดเวลาผมว่าเป็นประธานบริษัทกและบริษัทกเนี่ยไปทำหน้าที่และไปทำงานทุจริตคดโกงไม่เอาเปรียบชาวบ้านพี่น้องประชาชนเอาผลประโยชน์มาตอบแทนเป็นเงินเดือนได้บุกให้ผมนะผมทำนี่เหมาะสมหรือไม่เป็นส่วนหนึ่งของการนำมาซึ่งการทุจริตคอร์รัปชันด้วยหรือไม่ การที่ข้าราชการระดับสูงทำงานหลายอย่างในขณะเดียวกันเนี่ยเป็นการผลประโยชน์ทับซ้อนของบุคคลเหล่านั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางของการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่เราต้องพิจารณากันให้ชัดเจน
ครับ
เราต้องอธิบายให้ประชาชนได้รู้ได้เข้าใจว่าอะไรคือการทุจริตคอร์รัปชันอะไรคือการฉ้อราษฎร์บังหลวง
ครับ
ซึ่งเราจะต้องเอามีกฎหมายที่ชัดเจนเราจึงจะมีศาลในการที่จะนำคดีเหล่านี้มาพิจารณาให้รวดเร็วเพื่อจะนำคนที่ประพฤติผิดกระทำผิดออกไปลงโทษให้ชัดเจนเหมือนในบางประเทศเขาตัดคอกันนะการโกงฮะ
ท่านท่านท่านประสงค์ฮะเนี่ย ต่างประเทศเขาก็ถามผมมาแล้วประชาชนก็ถามเยอะเขาบอกหนึ่งนักการเมืองไม่เคยติดคุกในชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่เรื่องคดีเรื่องโกงเรื่องของด่านทุจริตนะครับนี่ประเทศไทยต้องเสียค่าโง่จ่ายเอาเงินภาษีของพวกเราทุกคนนะพี่น้อง เป็นหลายหมื่นล้านจ่ายให้กับบริษัทยกตัวอย่างนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เคยทำลงนำนำมาคนมาลงโทษเลยปล่อยมองยังไงครับแบบเนี้ย
ยังไม่พอนะฮะนอกจากไม่ถูกลงโทษแล้วเนี่ยความเป็นพรรคพวกกันการที่เรามารู้จักกันนะความเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดในกลุ่มเดียวกันเนี่ยทำให้ความผิดที่เรากระทำเนี่ยได้รับการยกเว้นโดยอัตโนมัตินอกเหนือจากนั้นเรายังได้รับการยกย่องสรรเสริญจากสังคมอีก
อ๋อ
คนทำผิดคนทำชั่วบางคนเนี่ยยังโก่งคอออกมายืนอยู่ในสังคมอย่างสง่างามทำตัวยิ้มแย้มแจ่มใสกับสังคมโดยที่ว่าไม่นึกเลยว่าสังคมเนี่ยเขาจะมองเรายังไงพวกนี้ไม่มีความกระดากอายไม่มีจิตสำนึกของตัวเองว่าเราได้ทำชั่วมาแล้วเพราะเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันชั่ว เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันผิดเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นการทุจริตคอร์รัปชันเขาจึงโก่งคอเอ่ยคอไปยืนอยู่ในสังคมอย่างสง่าผ่าเผยดังที่เห็นอยู่เยอะแยะไปหมดเนี่ย
อ่าใช่ครับท่านประสงค์ให้อีกเรื่องหนึ่งก็คือนี่ต้องยอมรับอย่าไปลงโทษตำรวจฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ลงโทษผู้ว่ายังยังไม่ได้พอพอพอตำรวจหรือผู้ว่าเนี่ยไม่ไปคารวะนักการเมืองใหญ่บางจังหวัดจะไปไหว้ไปกราบไปคารวะวันเกิดอะไรเนี่ยพวกนั้นก็โดนเด้งผู้ว่าหรือผู้การจังหวัดเนี่ยโดนเด้งมองยังไงครับแบบนี้
นี่แหละครับ ผมว่าจะมองยังไงผมเห็นมาด้วยตัวเองเยอะแยะแปะซะไปหมดแล้วว่าเรื่องอย่างนี้คือการ การใช้ระบบพรรคพวกจนทำให้สภาพสังคมต้องสูญสิ้นหรือว่าต้องล้มสลายไปเลยอัตโนมัติเลยนะฮะเป็นสิ่งที่คิดว่าเราต้องแก้ไขต้องปรับปรุงใครเป็นใหญ่เป็นโตใครมีอำนาจอย่ารอให้มีการเข้าหาตัวเพื่อจะให้ตัวเองเอาไปใช้ประโยชน์ให้กับคนนั้นคือยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ย การ สมัครการดำเนินการที่ผ่านมากระบวนการสรรหากระบวนการแต่งตั้งต่างๆที่มีขึ้นที่ผ่านมาที่ง่ายๆคือสนชกับสปชเนี่ยนะ
อ๋อครับ
ผมเองก็ลงครับไปสู่กระบวนการสปชเหมือนกันนะแต่แต่
อ๋อสมัครสปชเหมือนกัน
แต่ผมทำไมนะผมลงสมัครการไม่ลงสมัครถูกส่งไปเพื่อให้เข้าไปในกระบวนการสรรหาเนี่ยผมบอกผมขอลงใน คณะซึ่งผมไม่รู้จักกรรมการแม้แต่คนเดียวนะผมเลือกคณะนั้นเพราะผมไม่อยากให้กรรมการเนี่ยจะต้องพิจารณาตัวผมเป็นเรื่องของส่วนตัว
อ๋อ อ๋อครับ ครับ
อยากให้เขาพิจารณาจากเอกสารที่ผมยื่นให้ไปว่าคนนี้เหมาะสมที่จะเป็นสปชหรือไม่ไม่ใช่ มาพิจารณาว่ารู้จักกันที่ไหนเป็นนักเรียนวปอรุ่นเดียวกันไหมธรรมศาสตร์รุ่นเดียวกันไหมจุฬารุ่นเดียวกันไหมเคยมีญาติเครือญาติเดียวกันไหมเอาหลักการนี้มาพิจารณากันเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องของความเสื่อมโทรมของสังคมมากกว่าการที่จะมาปฏิรูปสังคมในขณะนี้
ครับ อืม
ถ้าเราเองซึ่งเป็นคณะปฏิรูปนะฮะยังเอาสิ่งที่ชั่วร้ายเอาสิ่งที่ไม่เหมาะสมมาปฏิบัติอยู่เนี่ยผมคิดว่าไปไม่รอดหรอกครับปฏิรูปไปก็ไม่ถึงไหน
ไม่รอดนะฮะ
ข้ามรั้วไม่พ้นเลยฮะ
ท่านประสงค์ครับ
ชนพ้นชนรั้วตาย
คนก็พูดกันเยอะบอกว่าโครงการทุกชนิดในประเทศไทยเนี่ยพ่อเป็นเจ้าเจ้าพ่ออิทธิพลลูกเป็นนายกเป็นนู่นเป็นนี่นักการเมืองโยงใยเมียเป็นเจ้าของบริษัทก่อเหมารับเหมาก่อสร้างเลยเขามีเป็นที่มาของวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งหมายถึงว่าร้อยบาทเงินเข้ากระเป๋านักการเมืองพวกอะไรเนี่ยสี่สิบบาทนะเลี่ยร่ายไว้ทางหกสิบบาทพัฒนาท้องถิ่นมันถึงเกิดการการแบบไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นมองยังไงครับที่เขาพูดอย่างนี้
คือเป็นเป็นเป็นข้อเท็จจริงซึ่ง ความจริงมันอยู่ความจริงเกิดขึ้นและความจริงยังอยู่ในวันนี้ในขณะนี้และก็ผมคิดว่ายังจะมีต่อไปครับ กระบวนการในแนวทางในการที่ท่านคณะคสช.ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงปฏิรูปเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายครับเป็นเรื่องยากสิ่งแรกที่จะต้องทำคือคณะคสช.เนี่ยผมไม่ได้วิจารณ์คสช.นะ
ครับ
จะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ชัดเจนครับว่ากลุ่มคณะตัวเองที่มีอยู่ทั้งหมดจะเป็นรัฐบาลเอ่ยจะเป็นคณะคสช.เองเลยหรือบุคคลที่มีส่วนร่วมในเนี่ยจะต้องมีความสุจริตจริงใจให้ชัดเจนให้สังคมก็ยอมรับนั่นแหละครับผลที่ตามมาจะเป็นที่ยอมรับของสังคมถ้าคณะของตัวเองกลุ่มตัวเองจะเป็นกี่คนก็ตามแต่ยังมีบุคคลซึ่งสังคมยังสงสัยอยู่ยังเป็นบุคคลซึ่งสังคมเขาตั้งข้อปฏิเสธตั้งข้อรังเกียจอยู่แล้วผมคิดว่าคงจะทำให้ ความชัดเจนในเรื่องที่จะปฏิรูปให้สังคมนี้ดีขึ้นยังต้องมีข้อกังขาอีกมากครับคุณสุทินครับ
ท่านประสงค์ครับคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่จะตั้งศาล เพื่อพิจารณาเรื่องคดีทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยไม่ว่าข้าราชการคอร์รัปชันคดีภาคเอกชนร่วมกับเอาเงินสินบนนำเงินสินบนให้กับราชการก็ดีให้กับนักการเมืองก็ดีหรือรัฐมนตรีก็ดีในอนาคตเนี่ยคิดว่าเป็นไปได้สูงไหมครับ
เป็นไปได้ครับไม่ใช่เรื่องยากเรื่องของการจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองนะคุณสุทินฮะ
ครับ
คือศาลภาษีก็เกิดขึ้นได้ก็มีแล้วนะ
ครับ
ศาล อื่นหลายๆศาลที่เป็นศาลเฉพาะเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยก็มีอยู่แล้วในประเทศไทยและก็มีในต่างประเทศเราไม่จำเป็นต้องเอาต่างประเทศไปเป็นตัวอย่างเราทำในสิ่งที่เห็นว่าเหมาะสมกับประเทศไทยของเราเองเนี่ยผมว่าทำได้และผมเชื่อว่าคราวนี้เนี่ยศาลซึ่งจะทำหน้าที่ในการตัดสินคดีดำเนินคดีด้วยความยุติธรรมเกี่ยวกับการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันจะต้องเกิดขึ้นครับคุณ สุทินครับ
ครับแล้วก็ปีนี้